จังหวัดสตูล เมืองแห่งทะเลภูเขา และวัฒนธรรมอันสงบงาม จังหวัดสตูล ดินแดนเล็กๆ ริมชายฝั่งทะเลอันดามันทางตอนใต้ของประเทศไทย ที่อาจไม่คึกคักเท่าจังหวัดท่องเที่ยวชื่อดังอื่นๆ แต่กลับเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติที่งดงาม ความสงบเรียบง่าย และวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สตูลมีความหมายว่ากระท้อนในภาษามลายู ซึ่งสะท้อนถึงรากเหง้าแห่งวิถีชีวิตที่ผสมผสานระหว่างไทย มลายู และอิสลามไว้อย่างกลมกลืน เมืองนี้เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรมลายูเก่าแก่ และต่อมาถูกผนวกเข้ากับสยามในสมัยรัชกาลที่ ห้า ทำให้สตูลมีประวัติศาสตร์ที่ลุ่มลึกและหลากหลาย ทั้งในแง่ของการปกครอง ศาสนา และการค้าขายทางทะเลที่รุ่งเรืองในอดีต ปัจจุบันสตูลขึ้นชื่อในฐานะเมืองท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติ ทั้งภูเขาหินปูนที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ชายหาดสีขาวสะอาด น้ำทะเลใส และหมู่เกาะอันดามันที่ยังคงความบริสุทธิ์ หนึ่งในอัญมณีของสตูลคือ อุทยานธรณีโลกสตูล หรือสตูลยูเนสโก Global Geopark ซึ่งได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโกให้เป็นแหล่งธรณีโลกแห่งแรกของประเทศไทย ที่นี่เต็มไปด้วยซากดึกดำบรรพ์อายุหลายร้อยล้านปี ถ้ำหินงานน่าอัศจรรย์ และภูมิประเทศที่บอกเล่าประวัติของโลกในยุคโบราณได้อย่างน่าทึ่ง นอกจากธรรมชาติแล้ว ผู้คนชาวสตูลยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้อย่างเหนียวแน่น ไม่ว่าจะเป็นงานประเพณีฮาริรายอ งานเมาลิด การละเล่นพื้นบ้านอย่างศิละ หรือการแสดงลิเกฮูลูที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เสียงละหมาดยามค่ำคืนที่แว่วจากมัสยิดกลางเมือง ยังบอกเล่าเรื่องราวของชุมชนที่สงบ อ่อนโยน และเปี่ยมด้วยศรัทธา สตูลอาจเป็นจังหวัดเล็กๆ ที่หลายคนมองข้าม แต่สำหรับผู้ที่ได้มาเยือน จะพบว่านี่คือเมืองแห่งความเรียบง่าย ที่มีทั้งธรรมชาติอันสมบูรณ์ ผู้คนที่อบอุ่น และวัฒนธรรมที่งดงามบริสุทธิ์ เป็นเสน่ห์ที่รอให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสด้วยหัวใจ
ประวัติศาสตร์จังหวัดสตูล จังหวัดสตูลเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและน่าค้นหา เดิมทีพื้นที่แห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรมลายูโบราณ ที่มีชื่อว่า ลังกาสุกะ และปัตตานี ซึ่งรุ่งเรืองทางการค้ากับชาวอินเดีย อาหรับ และจีนมาแต่ครั้งอดีตกาล ด้วยทำเลที่ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลอันดามัน สตูลจึงกลายเป็นจุดพักเรือ และศูนย์กลางการค้าทางทะเลที่สำคัญในยุคหนึ่ง ในสมัยต่อมา สตูลตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรไซบุรี ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสยามมาอย่างยาวนาน กระทั่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ได้มีการปฏิรูประบบการปกครองหัวเมืองภาคใต้ และลงนามในสนธิสัญญาอังกฤษ สยาม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ซึ่งได้กำหนดเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับรัฐมลายู ทำให้สตูลถูกแยกออกจากไซบุรี และอยู่ภายใต้การปกครองของสยามอย่างเป็นทางการ จากนั้น สตูลจึงได้รับการจัดตั้งเป็นจังหวัดสตูล และขึ้นตรงต่อกรุงเทพ โดยมีเมืองละงูเป็นศูนย์กลางการปกครองในระยะแรก ก่อนจะย้ายศูนย์กลางมาที่เมืองพิมาน หรืออำเภอเมืองสตูลในปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่ตั้งของคฤหาสน์กูเดน อาคารเก่าที่สร้างโดยพระยาวิชิตภักดี คือกูเดน ข้าหลวงคนแรกของเมืองสตูล ปัจจุบันได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองที่สะท้อนเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของชาวสตูลไว้อย่างงดงาม ประวัติศาสตร์ของสตูลยังสะท้อนถึงการอยู่ร่วมกันของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติและศาสนา ทั้งชาวไทยพุทธ ชาวมาลายูมุสลิม และชาวจีนที่อพยพมาตั้งถิ่นฐาน ทุกกลุ่มต่างมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเมืองให้เติบโต ทั้งด้านเศรษฐกิจ การประมง การค้า และวัฒนธรรม แม้จะผ่านกาลเวลามายาวนาน แต่สตูลยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นเมืองชายทะเลสงบไว้อย่างมั่นคง ทั้งในความเชื่อ ศิลปะการแสดง และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย เป็นเมืองที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ซ่อนอยู่ในทุกมุม และยังคงบอกเล่าความภาคภูมิใจของผู้คนรุ่นแล้ว รุ่นเล่า
วัฒนธรรมและประเพณีของชาวสตูล จังหวัดสตูลเป็นดินแดนที่มีวัฒนธรรมหลากหลายและสงบงาม ผู้คนส่วนใหญ่ในจังหวัดนับถือศาสนาอิสลาม แต่ก็อยู่ร่วมกันกับชาวไทยพุทธและชาวจีนอย่างกลมกลืน ทำให้สังคมสตูลมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมมลายูและไทยได้อย่างงดงามลงตัว หนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของสตูลคือ ภาษาและการแต่งกาย ภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันมักเป็นภาษามลายูถิ่นใต้ปนไทย ส่วนการแต่งกายโดยเฉพาะของสตรีมุสลิม จะสวมเบาจู หรือเสื้อแขนยาวคลุมสะโพก และโพกศีรษะด้วยผ้าฮิญาบสีสันสวยงาม แสดงถึงความอ่อนน้อมและเรียบง่าย ขณะเดียวกัน ชาวไทยพุทธในพื้นที่ก็ยังรักษารูปแบบการแต่งกายและประเพณีไทยภาคใต้ดั้งเดิมไว้เช่นกัน ด้านประเพณี ชาวสตูลให้ความสำคัญกับศาสนาและชุมชน ประเพณีสำคัญของชาวมุสลิมคือ ฮารีรายอ อีดิลฟิตรี ซึ่งจัดขึ้นหลังเดือนรอมฎอน ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการให้อภัย และเฉลิมฉลองร่วมกันทั้งหมู่บ้าน มีการแต่งชุดใหม่ ทำอาหารพื้นเมือง และเยี่ยมญาติพี่น้อง ส่วนชาวไทยพุทธก็มีงานบุญเดือนสิบ งานทอดกฐิน และประเพณีสงกรานต์ที่อบอุ่นไม่แพ้กัน อีกหนึ่งเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของสตูลคือ การละเล่นและศิลปะพื้นบ้าน เช่น ลิเกฮูลู การแสดงพื้นเมืองที่ผสมผสานบทกลอน ดนตรี และการร่ายรำ เป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงและใช้ในงานพิธีทางศาสนา นอกจากนี้ยังมีศิละ หรือศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบมลายู ที่แสดงถึงความแข็งแกร่ง และความเคารพในศีลธรรม อาหารพื้นบ้านของสตูลก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ที่สะท้อนอัตลักษณ์ เช่น ข้าวยำปักใต้ แกงเหลือง และปลากุเลาเค็ม ที่มีรสจัดจ้านและหอมเครื่องเทศแบบมลายู เป็นรสชาติที่บ่งบอกถึงความเป็นเมืองชายทะเลใต้ได้อย่างชัดเจน
เศรษฐกิจและวิถีชีวิตของชาวสตูล จังหวัดสตูลเป็นเมืองเล็กที่มีเศรษฐกิจเรียบง่าย แต่มั่นคงและพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติอย่างสมดุล ชาวสตูลส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ประมง และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของวิถีชีวิตคนในพื้นที่มาช้านาน ในพื้นที่ราบ ชาวบ้านทำการเกษตรแบบดั้งเดิม เช่นปลูกยางพารา ปาล์มน้ำมัน และผลไม้เมืองร้อนอย่างเงาะ ทุเรียน และมังคุด ส่วนพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งทอดตัวยาวกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรนั้น เป็นแหล่งทำประมงที่อุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านส่วนมากยังคงใช้เรือไม้และเครื่องมือพื้นบ้าน ในการจับปลา กุ้ง และหมึก ซึ่งไม่เพียงเป็นรายได้หลักของครอบครัว แต่ยังเป็นวิถีชีวิตที่ผูกพันกับท้องทะเลมาตั้งแต่บรรพบุรุษ นอกจากการประมงและเกษตรกรรมแล้ว การท่องเที่ยวกลายเป็นอีกหนึ่งรายได้สำคัญของจังหวัด โดยเฉพาะในพื้นที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตา และเกาะหลีเป๊ะ ที่มีชื่อเสียงระดับโลก นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ต่างเดินทางมาเพื่อสัมผัสธรรมชาติที่ยังบริสุทธิ์ ส่งผลให้เกิดอาชีพใหม่ๆ เช่น ไกด์ท้องถิ่น เจ้าของโฮมสเตย์ ร้านอาหาร และเรือนำเที่ยว แต่ในขณะเดียวกัน ชาวสตูลก็ให้ความสำคัญกับการรักษาสมดุลระหว่างเศรษฐกิจกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ธรรมชาติยังคงงดงาม คู่กับวิถีชีวิตชุมชน วิถีชีวิตของชาวสตูลยังคงเรียบง่าย อบอุ่น และเปี่ยมด้วยน้ำใจ บ้านเรือนส่วนใหญ่ตั้งอยู่รวมกันเป็นชุมชนเล็กๆ มีมัสยิดหรือวัดเป็นศูนย์กลางของจิตใจ ผู้คนช่วยเหลือกันในการทำมาหากิน และจัดกิจกรรมประเพณีต่างๆ เสียงสวดจากมัสยิดในยามค่ำและกลิ่นอาหารพื้นบ้านในยามเช้า คือภาพชีวิตที่สะท้อนถึงความสงบสุขของเมืองชายทะเลแห่งนี้ แม้โลกจะเปลี่ยนไป แต่สตูลก็ยังคงยืนหยัดในวิถีแห่งความพอเพียง ชาวบ้านดำรงชีวิตอย่างพอดีไม่ฟุ่มเฟือย และให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติ เศรษฐกิจของสตูลจึงไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความเร่งรีบ หากแต่ด้วยหัวใจที่เรียบง่ายและมั่นคง เหมือนสายน้ำและภูเขาที่คอยโอบล้อมเมืองนี้ไว้อย่างอ่อนโยน
แหล่งท่องเที่ยวและความภาคภูมิใจของคนเมืองสตูล จังหวัดสตูลอาจเป็นเมืองเล็กที่เงียบสงบ แต่กลับซ่อนสมบัติอันล้ำค่าทั้งทางธรรมชาติและวัฒนธรรมไว้มากมาย ที่นี่ได้รับฉายาว่า ประตูสู่อันดามัน เพราะมีชายฝั่งทะเลที่สวยงาม น้ำทะเลใสสะอาด และหมู่เกาะอันดามันที่ยังคงความบริสุทธิ์ จนกลายเป็นหนึ่งในจังหวัดที่นักท่องเที่ยวใฝ่ฝันจะมาเยือนสักครั้งในชีวิต หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นอัญมณีแห่งสตูล คือ อุทยานแห่งชาติตะรุเตา ซึ่งได้รับประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทย ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่นี่เคยเป็นสถานที่คุมขังนักโทษการเมืองในอดีต ปัจจุบันกลายเป็นสวรรค์ของนักอนุรักษ์ธรรมชาติ เต็มไปด้วยเกาะน้อยใหญ่กว่า ห้าสิบ เกาะ ทั้งเกาะตะรุเตา เกาะอาดัง เกาะราวี และเกาะหลีเป๊ะ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องหาดทรายขาว น้ำทะเลใสราวกับกระจก และแนวปะการังที่งดงามไม่แพ้ที่ใดในโลก โดยเฉพาะเกาะหลีเป๊ะ ได้ชื่อว่าเป็นมัลดีฟส์เมืองไทย เป็นจุดหมายยอดนิยมของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ด้วยทัศนียภาพที่งดงาม และชุมชนชาวเลที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้ได้อย่างน่าชื่นชม ชาวเล หรือที่รู้จักกันในชื่อ อูรักลาโวย ถือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิมของสตูล พวกเขายังคงดำรงชีวิตด้วยการประมงพื้นบ้าน และมีพิธีกรรมสำคัญอย่าง ประเพณีลอยเรือ เพื่อขอขมาทะเล และปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย อีกหนึ่งสถานที่ที่คนสตูลภาคภูมิใจคือ อุทยานธรณีโลกสตูล ซึ่งเป็นแหล่งธรณีโลกแห่งแรกของประเทศไทย ได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโกในปีพศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พื้นที่แห่งนี้ครอบคลุมอำเภอทุ่งหว้า มะนัง ละงู และอำเภอเมืองสตูล เต็มไปด้วยซากดึกดำบรรพ์อายุเกิน ห้าร้อย ล้านปี ถ้ำหินงอกหินย้อย และภูเขาหินปูนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอย่างมหัศจรรย์ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยาที่สำคัญของภูมิภาคอาเซียน ถ้ำภูผาเพชรในอำเภอมะนัง ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของสตูล ถือเป็นถ้ำขนาดใหญ่ติดอันดับต้นๆของเอเชีย ภายในมีหินงอกหินย้อยรูปทรงแปลกตา เมื่อแสงไฟส่องกระทบจะระยิบระยับราวกับเพชรสมชื่อ นอกจากนี้ยังมีน้ำตกวังสายทองที่ไหลลดหลั่นเป็นชั้นๆ ท่ามกลางป่าเขาอันร่มรื่น เหมาะสำหรับการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ ในตัวเมืองสตูลเองก็มีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อย่าง คฤหาสน์กูเดน หรือพิพิธภัณฑ์เมืองสตูล อาคารเก่าอายุกว่าร้อยปีที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยพระยาวิชิตภักดี คอซูกูเดน ข้าหลวงผู้ปกครองเมืองสตูล เป็นสถาปัตยกรรมไทยยุโรปที่งดงามและเปี่ยมด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีมัสยิดกลางจังหวัดสตูล หรือมัสยิดมูฮัมหมัด เป็นศูนย์กลางศาสนาอิสลามของจังหวัด โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมสีขาวสะอาดตา แสดงถึงความศรัทธาและความสงบของชาวมุสลิมในพื้นที่ อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีของผู้คนต่างศาสนาที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ความภาคภูมิใจของคนสตูลไม่ได้อยู่แค่ความงามของธรรมชาติเท่านั้น หากยังอยู่ที่หัวใจของผู้คนที่อ่อนโยน เรียบง่าย และยึดมั่นในวิถีชีวิตพอเพียง พวกเขารู้จักใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า และดูแลบ้านเกิดของตนด้วยความรัก สตูลจึงไม่ใช่เพียงเมืองท่องเที่ยว แต่คือเมืองที่มีชีวิต มีราก มีจิตวิญญาณ และมีความงดงามที่แท้จริง ซ่อนอยู่ในทุกลมหายใจของคนที่นี่
การปกครองของจังหวัดสตูล จังหวัดสตูลเป็นหนึ่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย ที่มีโครงสร้างการปกครอง เช่นเดียวกับจังหวัดอื่น ๆ แบ่งการบริหารออกเป็นเจ็ดอำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองสตูล ควนโดน ควนกาหลง ท่าแพ ละงู ทุ่งหว้า และมะนัง โดยมีอำเภอเมืองสตูลเป็นศูนย์กลางการบริหารราชการส่วนภูมิภาค อยู่ภายใต้การดูแลของผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาลกลาง มีหน้าที่กำกับ ดูแล และประสานงานหน่วยงานราชการในพื้นที่ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐ ในระดับท้องถิ่น จังหวัดสตูลมีการบริหารแบบกระจายอำนาจตามหลักประชาธิปไตย โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือ อบจ เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล หรือ อบต ทำหน้าที่ดูแลการพัฒนาในพื้นที่ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา และสาธารณูปโภค เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของตนเอง ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่ติดชายแดนประเทศมาเลเซีย ทำให้จังหวัดสตูลมีหน่วยงานด้านความมั่นคง เช่น ตำรวจตระเวนชายแดน และหน่วยความมั่นคงชายแดนใต้ คอยดูแลความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ การบริหารงานของจังหวัดสตูล ถือเป็นแบบอย่างของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรม มีทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิมที่อยู่ร่วมกันด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน ภายใต้หลักธรรมาภิบาล และความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับประชาชน ทำให้สตูลเป็นจังหวัดที่สงบ เรียบง่าย และเต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งความสามัคคีของผู้คน
จังหวัดสตูลเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นขุนเขา ทะเล และเกาะแก่งที่งดงามดั่งสวรรค์ใต้ รวมถึงมรดกทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองในอดีต ตลอดจนความอบอุ่นของผู้คนที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้มแห่งมิตรไมตรี จังหวัดเล็กๆแห่งนี้อาจดูเงียบสงบ แต่กลับมีพลังแห่งความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจของชาวสตูลทุกคน จากรากฐานของวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึก ความสามัคคีของคนในชุมชน และความมุ่งมั่นในการพัฒนาท้องถิ่นให้เติบโตอย่างยั่งยืน ทำให้สตูลกลายเป็นจังหวัดที่โดดเด่น ทั้งในด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เศรษฐกิจพอเพียง และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรม เป็นภาพสะท้อนของเมืองแห่งความสงบงาม ที่ยังคงคุณค่าความเป็นไทยไว้อย่างกลมกลืน ขอขอบคุณทุกหน่วยงาน ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวสตูล ที่ร่วมกันสืบสานความงดงามของบ้านเกิด ถ่ายทอดเรื่องราวแห่งภูมิปัญญา และความภาคภูมิใจให้คงอยู่สืบไป สารคดีนี้จัดทำขึ้นเพื่อเผยแพร่เรื่องราวของจังหวัดสตูล ให้ผู้ชมได้เห็นถึงคุณค่าที่แท้จริงของเมืองชายแดนเล็กๆ แห่งนี้ เมืองที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ความสงบ และความงดงามที่ไม่เคยเลือนหายไปจากหัวใจของคนไทยทุกคน